นี่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเมื่อวานนี้มีคดีอีกคดีหนึ่งเป็นคดีที่ อาจารย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะถูกอัยการเนี่ยมีคำสั่งฟ้องนะนั่นก็คือ สืบเนื่องมาจากที่กรณีที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยออกหมายจับตั้งแต่วันที่สี่เมษายนปีหกห้านะในข้อหาประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็พรบคอมมาตราสิบสี่วงเล็บสามต่อรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยุกติมุกดาวิจิตรอาจารย์ประจำคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยานะครับ เพราะว่ามีนายอภิวัฒน์ขันทองเนี่ยทนายความของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะนั้นเนี่ยนะ ไป เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดี คดีนี้เขาไปแจ้งความเมื่อวันที่สิบเจ็ดนะแล้วก็ต่อมาก็มีการออกหมายจับกันไปนะครับ แล้ว วันที่ยี่สิบก็คือเมื่อวันซืนเนี่ย คุณดอกเตอร์ยุกติเนี่ยนะครับก็บอกว่าอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องนะเขาบอกกับสื่อล่าสุดก็ได้รับการประกันตัวด้วยวงเงิน สองแสน บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์มีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะโดยในรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย คดี คดีของอาจารย์ยุกติเนี่ยนะครับ เขาก็ไปเชื่อมโยงกับไอ้ข่าวลือตอนนั้นนะคุณนันทิยา ที่มีข่าวลือและตลาดหุ้นตกหนักๆนะข่าวลือว่าในหลวงทรงประชวรหนักนู่นนี่นะดูแชร์กันสะบั้นหันแหลกเลยนะแล้วคุณยุกติเนี่ยเขาก็เหมือนกับโพสต์แล้วเขียนคำว่าลือ
อื ม
อ่าประมาณอย่างนั้นคือ คือด้านหนึ่งเนี่ย ในมุมที่คนจะเอาผิดก็คือเหมือนกับช่วยกระจายข่าว อะไรประมาณอย่างนั้นถูกไหมแล้วมันผิดทั้งพรบคอมผิดทั้งมาตราหนึ่งร้อยสิบสองพรบคอมเนี่ยต้องอธิบายแบบนี้นะคุณผู้ชม
ค่ะ
คือการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จที่ เขาจะมีหลายหมวดกระทบต่อความมั่นคงอันนั้นก็หมวดหนึ่งกระทบต่อเศรษฐกิจก็หมวดหนึ่งต่อให้ไม่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าคุณเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จที่ไปกระทบต่อความมั่นคง ทางเศรษฐกิจความมั่นคงของชาติคุณก็ ผิดได้ นะทีนี้แน่นอนนะพออาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดนคดีแบบนี้เนี่ยใน บรรดา เพื่อนๆนะเมื่อวานนี้ก็เห็นโอ้บอกมหาวิทยาลัยต้องมีเสรีภาพ ทางวิชาการอะไรแบบนี้นะพวกอาจารย์ทางธรรมศาสตร์จำนวนหนึ่งเขาก็โพสต์บอกว่ามหาวิทยาลัยต้องปกป้องนะการแสดงความคิดเห็น เสรีภาพทางวิชาการต้องได้รับการคุ้มครองนี่ แล้วคุณมุกติบอกว่าเนี่ยบอกผมโดนคดีแบบนี้นะผมก็จะกลัวว่าจะไปกระทบนะกระทบกับงานทางวิชาการเพราะว่าเขา
อืม
ถูกสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะบางทีมันต้องไปต่างประเทศไปทำงานวิจงวิจัยอะไรประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
คือ
นักข่าวถามด้วยด้วยนะเรื่องเรื่อง
เสรีภาพมัน นะ ว่า
คือธรรมศาสตร์กำลังจะมีการสรรหาอธิบดี เอ่อเอ่อขออภัย
อธิการบดี นะ
อธิการบดีคนใหม่
อ่า
อาจารย์บอกว่า หวังว่าอธิการบดีคนใหม่จะไม่มีนโยบายปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักศึกษา ไม่ต้องโอนอ่อนตามนโยบายของรัฐบาลในลักษณะที่จะเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของบุคลากรอาจารย์และนักศึกษา อย่างน้อยที่สุดในช่วงของอาจารย์เกศินีวิทูลชาติเป็นอธิการก็เป็นแบบอย่างที่ดี ซึ่งก็ทำให้เราได้เห็นว่าเสรีภาพที่เกิดขึ้นในธรรมศาสตร์เนี่ยก็อย่างที่ช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็เห็นว่าในธรรมศาสตร์ก็มีการแสดงออกกันเยอะแยะมากมาย ซึ่งอาจารย์ก็คาดหวังว่าอธิการบดีคนใหม่ก็จะมีการให้เสรีภาพแบบนั้นกับทั้งนักศึกษาแล้วก็อาจารย์
อืม
บุคลากรในมหาวิทยาลัยในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องลักษณะแบบนี้ เพราะว่าอาจารย์มองว่า คดีที่อาจารย์โดนเนี่ยมันเป็นเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองอย่างชัดเจน คืออาจารย์มองว่าเรื่องหนึ่งร้อยสิบสองที่อาจารย์โดนเป็นความขัดแย้งทางการเมือง แล้วก็มองว่ารัฐบาลชุดเนี้ยรัฐบาลของคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ ไม่ได้กังวลหรือใส่ใจกับคดีการเมืองมากนัก นะคะ
อืม
อ่า แกก็เลยโดน โดน คดีลักษณะแบบเนี้ย อืม
มัน คือ คือเดี๋ยวก่อนอาจารย์อย่าเพิ่งไปไกลนะ ผมว่า หนึ่ง เอาคดีตัวอาจารย์ก่อน ว่าอาจารย์ก็ต้องไปสู้คดีว่าไอ้ที่ ที่โพสต์ที่แชร์เนี่ย เจตนาคืออะไรยังไงนะ มัน เสรีภาพนะใช่ แต่เสรีภาพมันก็ต้องถูกกำกับโดย โดยกฎหมาย คือตราบใดที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ยังไม่ได้แก้ นะ ยังไม่ได้แก้หรือยังไม่ได้ยกเลิกอย่างที่พวกอาจารย์ อ่า ตั้งใจหรืออยากให้เป็นเนี่ย มันก็ยังคงเป็นกฎหมายที่บังคับใช้อยู่ รวมทั้งพรบคอมด้วยนะ คือจะไปบอกโอ้มหาวิทยาลัยอย่างงู้นอย่างนี้ นี่ผมฟังคุณยุกติพูดแล้วเข้าใจเลย อ๋อ มีคนถามกันเยอะมากนะ คุณอธิยาว่า เอ๊ะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชื่ออะไร ไม่ค่อยได้ข่าวเลย เพราะว่าที่ผ่านมาพอเวลามี อ่า กิจกรรมไอ้ทำนองที่เกี่ยวกับสถาบันเนี่ยนะ เอ่อ ยกตัวอย่างเช่น ไอ้สิบสิงหาใช่ไหม ไอ้ที่ ที่เวที
ค่ะ
ธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ย ที่ลุงขึ้นไปอ่านโทรศัพท์จากใครส่งมาก็ไม่รู้อะนะ นั่นน่ะ แล้วขึ้นรูปประวิน ขึ้นรูปสมศักดิ์ที่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตน่ะ คนก็วิจารณ์กัน คือ คือเขิมเกริมกันถึงขนาดนั้น ถึงขนาดที่อาจารย์ปริญญาเนี่ยก็ต้องออกมาขอโทษที่ควบคุม เอ่อ เรื่องนี้ไม่ดีนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆ แล้วคนก็ถามว่า อธิการบดีธรรมศาสตร์ ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ ไม่ทำอะไรหน่อยเหรอ คน
อืม
คือเงียบจนคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอธิการบดีธรรมศาสตร์คนปัจจุบันเนี่ยซึ่งกำลังจะหมดวาระเนี่ยท่านชื่ออะไร จนกระทั่งคุณยุกติออกมาบอกเนี่ยสมัยที่แล้วเนี่ยโอเคเลยนะให้เสรีภาพเต็มที่
<chuckles>
โอ้ เออ นะ
<chuckles>
คือ คือนักวิชาการเนี่ย
ค่ะ
เออ บางทีก็มีปัญหานะ คือไม่ได้เหมารวมนะ ไม่ได้เหมารวม คือเสรีภาพน่ะถูกนะ แต่ทุกเสรีภาพเนี่ย ผมก็เรียนมานิดหน่อยนะ มันก็มีขอบเขตนะ เสรีภาพต้อง มันต้องไม่ไป อ่า ล้ำเส้นกับสิทธิของคนอื่นน่ะ นะ คุณเห็นด้วยเหรอที่ว่าอยู่ ๆ ใครจะมา เอ่อ ด่า ข่มขู่ อาฆาตมาตร้ายประมุขของประเทศ อย่าว่าประมุขของประเทศเลย แม้แต่ตัวอาจารย์เองเนี่ย ผมไปด่า ผมไปข่มขู่ ไปอาฆาตมาตร้าย ผมก็ผิดกฎหมาย ถูกไหม
อืม
เออ
อืม
คือบางทีเราต้องว่ากันเป็นรูปธรรม จะไปพูดหลักการเนี่ย อาจารย์ชอบพูดหลักการ แล้วก็มันก็ลอยอะ มันลอย มันฟุ้ง นะ แล้วอาจารย์ธรรมศาสตร์หลายต่อหลายคนนะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนนะ เออ เนี่ย อย่างวันที่เขาใส่เสื้อสีม่วงกันเนี่ย นะ ก็มีอยู่คนหนึ่ง บอกว่าสีม่วงคืออะไร อากาศเป็นพิษ นะ
<chuckles>
หรือบางคนโพสต์ อ่า ปี ปีนี้ล้มเหลว ปีหน้าล้มเจ้า คือพวกนี้นะ
อืม
คุณจะเลี่ยงกฎหมายยังไง แต่เจตนาชาวบ้านเขาดูออก ล้มเจ้าแปลว่าอะไร พอไปขึ้นศาล อ๋อ หมายถึงล้มเจ้ามือ เล่นป๊อกเด้งกัน อะไรแบบเนี้ย
อืม
เออ คือคือ
ค่ะ <chuckles>
พฤติการณ์ต่าง ๆ มันเป็นตัวฟ้องอะว่า พวกคุณคิดอะไรกัน
ไป
ไป
ต่อกัน ขอ ขอสั้นๆนิดเดียวนะคะ เมื่อวานเนี่ย คุณธีรยุทธสุวรรณเกษรน่ะ จะไปยื่นอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ อันนี้น่าสนใจ คุณธีรยุทธสุวรรณเกษรเมื่อกี้ที่บอกไปยื่นเรื่องกกต.เอา เอาสำเนาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญฉบับเต็มในเรื่องยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย แกไปอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ
อืม
อันนี้เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทย
อ๋อเรื่องหุ้นนะ
คุณธีรยุทธ อ่า คุณธีรยุทธเนี่ยไปยื่นคำร้องขอให้กกต.ตรวจสอบการรับเงินบริจาคของพรรคภูมิใจไทย จากหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นค่ะ ตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้ความเป็นรัฐมนตรีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ สิ้นสุดลง เพราะเห็นว่ามีพฤติการอันน่าเชื่อถือได้ว่าให้นอมินีถือครองหุ้นแทน โดยเห็นว่าเงินบริจาคนี้อาจเป็นเงินที่มิชอบด้วยกฎหมาย เพราะว่าหจก.เนี้ยเอาเงินมาบริจาคให้กับพรรคภูมิใจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก ล้านบาทด้วย
อืม
ซึ่งคุณธีรยุทธ์มองว่าเงินจำนวนนี้อาจเป็นเงินที่มีเจตนาลวงซ่อนเร้นนิติกรรมอำพราง เป็นเงินที่ เอ่อ อยากให้กกต.ตรวจสอบว่าเป็นการบริจาคเงินให้กับภูมิใจไทย เข้าข่ายรับเงินโดยมิชอบตามกฎหมายและเข้าข่ายถูกยุบพรรคหรือไม่ด้วยนะคะ
โอ้โฮนี่อันนี้
เนี่ยแล้วก็ไปเทียบเคียงกับกรณีของพรรคอนาคตใหม่ ที่ ที่รับเงิน
อืม ๆ ๆธนาธร
อ่า กับอ่า
อา
กับกรณีเนี้ย ซึ่งพรรคอนาคตใหม่ก็ถูกศาลตัดสินยุบพรรคใช่ไหมพี่ก้อง
ยุบพรรค ใช่ๆๆโอ
เนี่ย เนี่ยอันเนี้ย โอ้น่าสนใจ
้
น่าสนใจ
นี่ นี่เขาเรียกกรณีคุณศักดิ์สยามนี่ เขาเรียกกิ้งกือตกท่อนะ
อืม
คือคือไปพลาดในเรื่องที่หลายคน คนในวงการ โอ้โฮ ไม่น่าพลาดเลย พอพลาดปุ๊บมันพันไง มันพันใช่ไหม
อืม ๆ
เออ มันพัน มันไอ้ไอ้
ค่ะ
ไอ้เงินมาบริจาคให้พรรค แต่ว่า อ่า บริษัทนี้ไปรับงานของรัฐ อะไรแบบเนี้ย แล้วศาลก็
ค่ะ
เอ่อ สรุปว่าคุณศักดิ์สยามเนี่ยน่าจะยังคงเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ คนที่มาถือแทนเนี่ยน่าจะเป็นนอมินีอะไรแบบเนี้ย โอ้ มันก็อีนุงตุงนังกันไปหลายเรื่องเลยนะ
อืม
เออ มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ โอ้ นี่ตอนนี้สองพรรคใหญ่เลยนะ พรรคอันดับหนึ่งกับพรรคอันดับสาม
ค่ะ อันดับสาม
นะฮะ อันดับสามอันดับสามนะครับ
ค่ะ